This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่แนะนำให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X หนึ่ง อีกแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะมาเล่นเกม Candy Boom นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงสิบนาทีนะคะทุกคน ซึ่งเกมนี้ก็จะอยู่ในค่ายของ บี เอ็น จี นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการซื้อฟรีเกมเกมนี้ละกันเนาะ ทุนยูกิก็ ห้าร้อย นะคะ ก็น่าจะใส่ได้ที่ bet สาม อืม โอเค ก็ซื้อที่ สามร้อย นะคะทุกคน บูม โอเค มารอลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้จะปัวจะปังหรือเปล่านะคะทุกคน ซึ่งยูกิเคยเล่นไปแล้วเนาะรอบหนึ่งคือปังมากๆนะคะทุกคนสำหรับเกมนี้นะคะ อืม ถ้าหากว่า เอ่อ มันเข้าหน้าลายแบบไหลดีๆอ่ะทุกคน แล้วก็ตัวคูณลงด้วยเนี่ย ยูกิบอก บอกเลยนะ ยังไงก็ปังนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ก็ได้มาที่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะคะ ทุกคนดอกนี้ สุดจริงอะไรจริง super win ไปแล้วนะคะ นี่แค่ bet สามนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นตามยูกิแล้วจะได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไปเล่นตามแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมือนยูกิก็มีนะคะ เยอะด้วยนะทุกคน <laughs> โอเค ล่าสุดเหลืออีกสองรอบ ชึบ อือหือ เนี่ยทุกคนเห็นไหม พอตอนแบบเกมมันจะไม่มาจริงๆ มันก็จะไม่มาเลยนะคะ อ่ะ ก็ได้มาได้กำไรมาแล้ว เดี๋ยวปรับ bet เพิ่มซื้อที่ bet หกก็คือ หกร้อย นะคะ ชึบ อืม ซึ่งถ้าในฟรีเกมเนาะ ถ้ารู้ ถ้ารูป เอ่อ คัพเค้กนะคะ ลงมาสามลูก ก็จะเป็นการได้ free spin เพิ่มนะคะ ก็จะได้เพิ่มมาประมาณ ห้ารอบนี่แหละนะทุกคน อ่ะ ดอกนี้ big win นะคะ ทุกคนได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ โอเค คูณสามมาแล้วหนึ่ง ยังไงเอ่ย อ่ะ คูณสามมาอีกก็เป็นคูณหกนะคะ ได้หกสิบแปดนะคะ เหลืออีกหกรอบ อือหือ รอบสุดท้าย อือหือ ไม่มานะทุกคนได้มา ห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ก็ขาดทุนไปร้อยหนึ่งเนาะ ซื้อต่อที่หกร้อยเลยละกัน โอเค เหมือนจะไม่รอดยังไงไม่รู้ทุกคน <laughs> รอบนี้จะเกลือหรือเปล่า ชึบ อือหือ ดูตัวคูณมาสิ ตัวคูณมาเยอะมาก แต่ไม่เข้าหน้ารายจ่าย รอบสุดท้ายแล้ว อืม เอาไม่สุดท้ายทุกคน หรือว่าสุดท้ายนะแบบเนี้ย น่าจะเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายเนาะ คูณสิบห้าได้มาหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ อันนี้รอบสุดท้าย ก็ไม่ได้ทุกคน รอบนี้เกลือมาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เออ โอเค ปั่นเองนะคะทุกคน ออโต้ไปเลยแบบเทอร์โบด้วยนะคะ ล่าสุดสิ้นหวังแล้วค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็คือประเด็นคือปั่นเองไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะคะ สำหรับตัวฟรีเกมเนาะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วหนึ่งนะคะทุกคน น่าจะเกลือนะคะ ชึบ อืม อ่ะ ได้ต่อสวยๆทุกคน เป็นไงล่ะ ชึบ อืม ได้มาหกสิบสี่นะคะ แล้วก็ซึ่ง การเข้าหน้าลายของเกมนี้นะคะ มันต้องแบบมา สี่ช่อง เอ้ย แปดช่องนะคะ เอ้า ล่าสุดทุกคน scatter ลงเฉยเลย <laughs> ต้องเอาแบบปุ่ม เทอร์โบออกด้วยนะคะ อ้าว ล่าสุดมาแล้วดอกแรก อือหือ หกสิบสี่ คูณสิบ ทุกคน หกร้อยสี่สิบแปด นะคะ ดอกแรกก็ปังแล้ว อือหือ อย่าบอกนะคะ มาให้แค่ดอกแรก ชึ อือหือ นี่ทุกคนได้ free game เพิ่มด้วยนะคะ ได้มาห้าเนาะ ก็เป็นเจ็ด free game นะทุกคน อือหือ ตัวคูณอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ อ๋อ ตัวคูณอยู่ตรงนี้ทุกคน <laughs> ล่าสุดไม่เห็นคูณสิบนะคะ อ่ะ ห้ารอบนี้ขอให้อย่าเกลือ ปรับเขาให้ อ่ะ ได้ต่อและยังไง โอเค ตัวคูณอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล โอ้โห ตัวคูณไม่ลงเลยนะคะ อืม แต่ว่าล่าสุดคือได้พันสามแล้วนะคะทุกคน เหลืออีกสี่รอบสุดท้ายนะคะ บิ๊กวินสามร้อยหกค่ะ ล่าสุดกำไรเน้นๆแล้วนะคะ ชึบ อ่ะ ยังไงคูณหกด้วยทุกคน อือหือ โอเค ได้มาอีกสามร้อยแปดสิบแปดนะคะ ก็หนึ่งรอบสุดท้าย อือหือ ก็จบไปที่หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้านั่นเองนะคะทุกคน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมกดหยุดออโต้นะคะ เอ๊ะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ หมดเศษดีแล้วกัน อ่ะ ชึบ อ่ะ โอเค ทุกคน ก็สรุปเลยนะคะ ทุกคนยูกิได้กำไรมา หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัดทุนออก ห้าร้อย นะคะ ก็แน่นอนนะทุกคนว่ายูกิไม่ไปต่อเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เลยละกันนะคะ ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X หนึ่ง ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ